เราจะชักชวน ประชาชนจังหวัดต่างๆ
วันนี้เรามาดู gimbal นะครับ gimbal ที่ ช่วยสร้างความเสถียรความนิ่ง ในการถ่ายภาพนะครับทำเองนะครับ
ก็สมัยนะ
ให้ร้านสแตนเลส
ถ้าเต็มรูป
ดัดสแตนเลสเส้น
เต็มรูปเลย
กลมให้100 บาทนะครับทั้งค่าดัดด้วย
ปี60
นอกนั้นอุปกรณ์นะครับ
เห็นหน้าเห็นหลังละเราเนี่ยก็ทยอย
ตรงนี้นะครับก็คือ แหวนนี่
หอพักนะ
อุตสาหกรรมทั่วไปนะครับแหวนมา ถ่วงน้ำหนักนะครับ เรียงกัน
ฟรีไม่ต้อง
ข้างล่างนี้นะครับก็แหวนนะครับ
ปฏิบัติธรรม
แหวนที่ใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างต่างๆนะครับ
ตื่นเช้ามาทำวัดเช้า สวดมนต์
ถ่วงน้ำหนัก
สมาธิแผ่เมตตาฟังธรรม
นะครับขันให้แน่น
ไปทำงาน กลางคืน
ส่วนนี้เราก็
สวด
หา วัสดุเหลือใช้ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับมาดัดแปลงให้สวยงามเฉยๆนะครับ
เราจะกล่อมเกลา
ด้านบนนี้ ก็ดัดแปลงนะครับ
รายการคนแรกที่อะไรคนแรก
ดัดแปลงที่ให้ที่ยึดกล้อง เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ถ้าซื้อเขาชุดหนึ่งก็แพงหลายเงิน
คิดเรื่องนี้ทำไมวะสอนโมก
แต่หาต้องสั่งซื้อทางไปรษณีย์ ทางเน็ตนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ
ที่ผม
อันนี้ก็ตัวสำคัญนะครับตัวหลัก
คุณสุเทพอยากจะบอกกล่าวถึงผู้ชมบ้าง
ของ gimbal นะครับ
นะครับผมก็
ตรงนี้
เรียนกับพี่น้องประชาชน
ลูกกลิ้งตัวนี้ผมเจาะเหล็ก
เราเป็นกำลังใจกัน แล้วก็
คล้ายๆลูกปืนน้ำกลมใหญ่ๆนะครับขนาดเล็กก็ได้เราเจาะ ถ้าไม่มีนะครับหาไม่ได้ก็ ลูกกลิ้งของโรลส์รอยก็ได้ครับแข็งใช้ได้เจาะ ให้ได้ฉากได้ศูนย์สี่มุม
อนาคตของลูกหลานเรา
สุดท้ายก็ใช้ฝาปิดท่อ PVC นะครับ
แล้วก็
ตัด
ที่ไม่ต้องหวั่นไหว
นะครับ
ผมก็จะ
เจาะยึดไว้นะครับ ให้มันเคลื่อนไหวได้ลักษณะนี้นะครับ
สม่ำเสมอ
ด้านนี้ก็เคลื่อนได้นะครับ
ไม่มีวันที่จะ
ส่วนใต้ตรงนี้นะครับมีลูกปืน ตลับกลมๆนะครับหนึ่งตลับเพื่อให้มันหมุนได้ หมุนได้นะครับหมุนได้ คือได้ทุกทิศทางนะครับ หมุนรอบตัวได้ ตอนนี้ก็หมุนได้ดูนะครับ จะหมุนได้จะนิ่ง นิ่งกว่าที่เราใช้มือถือกล้องถ่ายปกติเยอะเลยครับ เยอะแบบต่างกันแบบที่เห็นได้ชัดเลยครับ ประหยัดเงินได้เยอะครับประหยัดได้เยอะ ดีครับดี เราจะมาทดสอบนะครับความนิ่งหรือความอะไรครับ ความเสถียรของกล้องนะครับ จาก gimbal ที่เราสร้างเองนะครับผลิตเองง่ายๆใช้ท่อ PVC มั่งเหล็กเส้นสเลดเส้นมั่งลองดูนะครับสั้นๆนะครับ
เป็นที่ตั้ง จะให้คนเหล่านั้นมาคัดเลือกนายกรัฐมนตรีบางที ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับบ้านเมืองกัน เพราะงั้น วุฒิสมาชิกมาช่วย ตัดสินใจเรื่องนี้ผมว่าเหมาะ แต่วุฒิสมาชิกชุดนี้เนี่ยกลางๆนะครับ ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองไหนไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของใคร
นี่ดำ
แล้วอย่าไปถามว่าวุฒิสมาชิกมาจากไหนมาจากการเลือกกันเองของประชาชนสาขาอาชีพต่างๆเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นประชาชนและไม่ใช่นักการเมืองอาชีพเพราะเป็นสมัย
ตามันยังบ่ดีขึ้นเด้อ อันยาที่เป็นหลอดนะที่เราป้ายปากกันอยู่ไหนโมหลอดเล็กๆ
ดีขึ้นหลายแล้วตอนแรกมัน เที่ยวเช็ดเที่ยวแอลกอฮอล์ล้างให้เช็ดให้มือละ 3-4 เทื่อ เช็ดออกแล้วมันแห้งแต่ก่อนเบิ่งบ่ได้แต่ ดีแล้วกำลังหายแล้ว เช็ดจะสันเที่ยวเช็ดให้ ไอ้ตัวนี้เจ๋ง
ที่เรา มีหลักประกันอย่างนั้น บ้านเมืองจะได้ไม่ ตกไปอยู่ในวงจร เลวร้ายอย่างหนึ่ง วุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งของคนอาชีพต่างๆที่เลือกกันเองเนี่ย ไม่มีผลประโยชน์ ผูกพันกับพรรคการเมืองไหนไม่มีผลประโยชน์